จะคืนดีกันได้ไหม นิกกี้ ณฉัตร ก้อยอรัชพรเปิดใจถามคิดง้อไหม เผยโอกาสลุ้นรีเทิร์นส่องนิกกี้โพสต์ล่าสุดแคปชั่นชัดเจนมาก แม้จะเลิกรากันไปแล้ว แต่ก็ยังคงมีมิตรภาพที่ดีต่อกันเสมอสำหรับอดีตคู่รักก้อยอรัชพรกับนิกกี้ ณฉัตร แถมแฟนๆ ยังคอยเชียร์ให้คู่นี้กลับมารีเทิร์นรักกันอีกด้วยล่าสุด สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เล่นเอาแฟนๆ จับตามอง หลังนิกกี้ได้มาออกรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะในช่อง YouTube กอยนาทีดรีมชาแนลในคลิป ถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ อี พี หนึ่งร้อย ตามคำขอนิกกี้ ณฉัตร โดยในช่วงหนึ่งนัตตี้นันทนัทได้ถามนิกกี้ว่าคิดจะง้อไหม นิกกี้ตอบว่าช่วงแรกนะคิดแต่ตอนนี้ไม่แล้ว พร้อมบอกอีกว่าตอนนี้คือไม่อยากมีแฟน ถ้าถามว่าถ้ามีคนมาจีบก้อยโอเคไหม คือถ้าเราไม่เห็นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเห็นก็รู้สึก ด้านสาวก้อยก็บอกว่า ถ้าจะพูดว่าแฮปปี้เลยมันก็จะดูตอแหล มันก็รู้สึกโอเคแต่ไม่ใช่ดีใจขนาดนั้น นอกจากนี้สาวก้อยยังได้ไปออกช่อง YouTube นิกกี้ ณฉัตรของนิกกี้ที่ชื่อคลิปว่า นิกกี้ก้อยมีโอกาสรีเทิร์นไหม ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เปิดใจ หลังเลิกรากันไปก้อยเผยว่าตอนที่เลิกกับนิกกี้ไปคอนเสิร์ตเยอะมาก ลองทำอะไรที่ไม่ค่อยได้ทำไปทะเลคนเดียวตอนมีคู่ก็เป็นอีกแบบตอนอยู่คนเดียวก็อีกแบบ ขณะที่นิกกี้บอกว่าตอนไม่มีก้อยก็เที่ยวยับเลยไปกับคนนู้นคนนี้ตอนที่เลิกกับก้อยใหม่ๆแล้ว ต้องไปถ่ายหกฉากครับจานตอนนั้นเล่นไม่ได้เลยถึงขั้นถอดไวเลสเลยแล้วกลับบ้านทีมงานเลยบอกให้มากันคนละวันพอค่อยๆโอเคขึ้นก็มาถ่ายด้วยกันเหมือนเดิม ตอนนั้นจับแยกกันนาน สี่ถึงห้า เดือนเลยตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้ว มีแต่ความเป็นห่วงเป็นใย ส่วนเรื่องรีเทิร์นขอให้เป็นเรื่องอนาคตและฝาก เอฟ ซี บางคนที่ดราม่าจะบอกว่ามันไม่มีอะไรเลยเรายัง support กันตลอดรักกันเหมือนเดิมไม่ได้เกลียดกันแต่ไม่ได้อยู่ในสถานะแฟนแล้ว ทั้งนี้แฟนๆยังจับตาที่นิกกี้ได้ออกมาโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับก้อยนัตตี้ดรีมลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่น เพลงนี้ยังทุ้มในใจ จนพากันเชียร์ให้รีเทิร์นกลับมารักกันเพียบ